ชีวิต ก็เหมือน เลขหก กับเลขเก้า เมื่อหกล้ม เราก็ต้อง ก้าวต่อไป หวานเจี๊ยบจุบๆยามเย็นๆครับ ลมพัดโชยโชยครับ พาใจรันจวนครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ หนึ่งร้อยบาทครับ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ เช้าหมดอดได้ของดีครับ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งครับ จัดโปรลดราคาครับ กระหน่ำยามเย็นๆครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ หนึ่งร้อยบาทครับ สวยทุกองค์ครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นสำริดเงินครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ สวยๆโดนๆเลยครับ หนึ่งร้อยบาทครับ รายการที่สองครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สนิมเขียวขึ้นเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สี่ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รายการที่หกครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับหนึ่งร้อยบาททุกองค์ครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับใต้ฐานตอกโค้ดครับ องค์ที่สองครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ องค์ที่หนึ่งครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่แปดครับ องค์ที่สองครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่เก้าครับ น่าจะเป็นวัดห้วยเขนครับ หล่อโบราณเก่าครับ องค์ที่สองครับ หล่อโบราณวัดห้วยเขนครับ รายการที่สิบก็เป็นเต่าครับ เต่าหลวงพ่อหลิวครับหลังยันครับ เต่ามหาลาภหลวงพ่อหลิวครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นนางพญาเนื้อดินครับ พิมพ์เข่าโค้งครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ แลบลิ้นด้วยครับ องค์ที่สองครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง หลวงพ่อสุขครับ ด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรครับ เนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นหลวงพ่อทวดหลังยันครับ องค์ที่สองครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ตอกโค้ดรูปช้างครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นหลวงพ่อทวดครับ หลวงพ่อทวดหล่อโบราณอุดกิ่งเก่าครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ตากบครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ มีสององค์ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ครับหลังยันห้าครับ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยครับ สองพันห้าร้อยห้าครับ หลังยันห้าครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ น่าจะเป็นเหรียญปั๊มครับ เหรียญปั๊มพระพรหมครับ พรหมสีหน้าครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับ วัดจุฬามณีครับ สมุทรสงคราม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับ เนื้อสีสวยเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสีสวยเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบหกก็เป็นเหรียญ พระครูยานวิราชแดงครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับหลังยันครับพศสองพันห้าร้อยสามครับ อายุแปดสิบสองปีครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีครับห่วงเชื่อมครับ สองสี่เจ็ดสามครับ ในงานหล่อ พระพุทธรูปครับ ที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปครับหลังยันครับ หลวงพระอุปชาอีวัดสัตหีบครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณครับห่วงเชื่อมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ องค์ที่สองครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่ครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นชินราชใบเสมาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ ปีหนึ่งห้าครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบครับ วัดมะขามเลียงครับตำบลไผ่ขวางอำเภอ บ้านหม้อจังหวัดสระบุรีครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นปิดตาเนื้อโลหะครับ หลวงปู่หมุนครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับจังหวัดศรีสะเกษครับ ปิดตา เนื้อโลหะครับ องค์ที่สองครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาหูกระต่ายครับ เนื้อเก่าๆสภาพใช้ครับ องค์ที่สามครับเป็นพระปิดตาหลังยันยุ่งครับ เนื้อเมฆพัดครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินเก่าครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นเหรียญหนุมานครับ ด้านหลังจานยันครับ สวยๆเลยครับมหาอำนาจครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นเป็นพระนาคปกครับ หลวงพ่อเต๋ครับ หลวงพ่อเต๋คงทองครับ นครปฐมครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับหลังยันดวงครับ เหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสองครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ รอสอสองร้อยครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อชินตะกั่วครับออกชิ้นเงินครับ สวยๆเลยครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระเนื้อดินครับ ปางลีลาเม็ดขนุนครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นเหรียญพระพุทธโสธรครับ เมืองฉะเชิงเทราครับ สองพัน สี่ร้อยหกสิบครับ หลังยันครับรุ่นหนึ่งครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณตักม้อครับ มีสององค์ครับ พิมพ์อุ้มบาทครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับสนิมเขียวขึ้นเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ องค์นี้สวยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ หล่อล่ำแฮนซัมครับ หล่อเพอร์เฟกต์ครับ รายการที่สี่สิบสามครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หนึ่งเดียวในโลกครับสวยๆครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับหล่อโบราณครับ องค์ที่สองครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ ใต้ฐานต่อโค้ดรูประฆังครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระกิ่งครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สี่สิบหกครับเป็นเหรียญหล่อหลังยันหลวงพ่อน้อยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมครับหลังยันครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ รายการที่สี่สิบแปดครับ น่าจะเป็นพระวัดถ้ำเสือครับเนื้อดินเก่าครับ พระถ้ำเสือ องค์ที่สองครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับหล่อโบราณครับ พิมพ์ชาวบ้านครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับ เป็นคุณประหลัดครับ เนื้อไม้แกะครับน่าจะเป็นไม้มะยมครับ มะยมตายพายครับเมตตามหานิยมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ดูแล้วคลาสสิกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ หนึ่งร้อยบาทโดนโดนยามเย็นๆครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ